สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาสาธิตวิธีที่เราทุกคนสามารถร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น และสะอาดขึ้นด้วยมือของเราเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่บนโลกใบนี้ได้นานแสนนานค่ะ แล้วที่สำคัญง่ายนิดเดียว เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลย เพียงแต่ว่าเราลดปริมาณพลาสติกที่เราผลิตขึ้นในแต่ละวันเท่านั้นเองนะคะ
คุณไปทานอาหารที่ร้านอาหารเดิมๆบ่อยหรือเปล่า คุณซื้อกลับบ้านหรือไม่งั้นคราวหน้าลองพกภาชนะหรือช้อนส้อมที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้ไปด้วยสิ หรือถ้ามีเวลาคุณก็นั่งทานที่นั่นซะเลย แล้วคุณจะช่วยลดขยะไปได้อีกเยอะเลย
ถ้าคุณดื่มเครื่องดื่มของคุณทุกวัน ซื้อแก้วของตัวเองพกเลย ถ้าคุณพกแก้วมาเป็นของตัวเองเนี่ย คุณก็สามารถที่จะใช้แก้วนี้ไปซื้อกาแฟที่ไหนก็ได้ นอกจากคุณจะช่วยประหยัดแก้วพลาสติกได้แล้วเนี่ย ร้านบางร้านเนี่ยยังลดค่าเครื่องดื่มให้คุณอีกด้วยนะคะ นอกจากจะประหยัดเงินในกระเป๋าคุณแล้ว คุณสามารถที่จะซื้อแก้วน่ารักๆให้กับเพื่อนๆ หรือให้กับใครในโอกาสพิเศษก็ได้นะคะ
ถ้าหากคุณพอมีเวลาทำไมคุณไม่เลือกชิลกับเครื่องดื่มของคุณที่ร้านไปเลยล่ะ ผมเชื่อว่าร้านทุกร้านย่อมมีตัวเลือกให้กับลูกค้าอยู่แล้ว ในการที่จะเลือกภาชนะในการใส่เครื่องดื่มของพวกเขา เช่นถ้าหากว่าใครรีบหรือใครต้องการกลับบ้าน ก็สามารถเลือกภาชนะสำหรับ Take away ได้ หรือถ้าหากใครพอมีเวลาก็สามารถชิลกับเครื่องดื่มของพวกเขาได้ โดยการเลือกใช้แก้วเซรามิกของทางร้าน
คุณอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนะ ฉันก็ดื่มกาแฟจากแก้วกระดาษนี่ มันก็เป็นมิตรสู่สิ่งแวดล้อมนี่ จริงๆก็ไม่นะคะ ในแก้วกระดาษเนี่ยมีชั้นพลาสติกอยู่ ซึ่งช่วยให้จับของเหลวได้ ชั้นพลาสติกในแก้วพวกนี้ค่ะ มันทำให้แก้วพวกนี้ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ แล้วแก้วพวกนี้ค่ะ มักจะมาพร้อมฝาพลาสติกด้วยค่ะ
คราวนี้มาลองคิดดูครับว่ามีคนเป็นล้านๆคนในกรุงเทพที่ดื่มกาแฟ นั่นหมายถึงขยะมากมายจะไปจบอยู่ที่ที่ทิ้งขยะ และสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาถุงพลาสติกใส่ในแก้วกาแฟแล้วถือ มันจำเป็นจริงๆเหรอครับ
หลอดก็เหมือนกัน เราใช้มันบ่อยและมากเกินไปแล้ว คุณรู้ไหม หลอดที่งอได้ เขาไว้ใช้กับผู้ป่วยทุพพลภาพในโรงพยาบาล แต่เรายังไม่ได้ป่วยนี่ หากคุณต้องการใช้หลอด ลองซื้อหลอดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือหลอดที่ทำจากกระดาษดูสิ แค่นี้เราก็ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มที่เราโปรดปรานและคุ้นเคยแล้ว
ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าร่างกายมนุษย์คนเราต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหน และในแต่ละวันคุณคิดว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอแล้วหรือยัง ขณะที่คุณไปในที่ใด ๆ ก็ตาม คุณได้พกน้ำติดตัวไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ว่าจะไปไหน พวกเราพกขวดน้ำไปด้วยทุกที่
หรือใช้วิธีโดยการหาซื้อน้ำหรือน้ำอัดลมตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป เมื่อดื่มเสร็จคุณก็โยนขวดทิ้งไป คุณคิดว่าคุณมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหม
ระบบกรองน้ำในสมัยนี้ค่ะ มีให้เราเลือกตั้งแต่ราคาแพงไปยันราคาถูกนะคะ แล้วก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์เราในระยะยาวได้ด้วย แค่คุณนะคะ เติมน้ำกรองลงในขวด แค่นี้เองค่ะ ก็จะสามารถช่วยลดขยะที่ไม่จำเป็นในแต่ละวันได้แล้วค่ะ
นี่คือภาพที่เราเห็นกันในซูเปอร์มาร์เก็ตและตลาดสดทุกวัน จนมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเราไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องปกติจริงๆหรอ ของแต่ละชิ้นแยกกันอยู่คนละถุงเนี่ยนะ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเราสามารถใส่ของทุกอย่างลงไปในถุงสะพาย หรือถุงที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ วิธีนี้จะลดการสิ้นเปลืองไปได้มากเลย เห็นไหมคะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ถุงพลาสติกเลยก็ได้
พวกเราอยากจะฝากถึงเครือซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทย และร้านค้าต่างๆในประเทศ ให้หันมาเลิกให้ถุงพลาสติกแบบฟรีๆ หรือถุงที่ใช้แล้วทิ้งในครั้งเดียว และให้เริ่มคิดเงินค่าถุงหากลูกค้าต้องการ
ก่อนจะซื้ออะไรให้คิดก่อน เพราะอาจมีทางเลือกที่คุณสามารถซื้อของที่อยากได้ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือไม่จำเป็นต้องห่อหลายชั้นก็ได้ ถ้าคุณไม่ซื้อสักอย่าง ทางโรงงานก็จะเปลี่ยนวิธีการบรรจุผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเอง หยุดซื้อของที่มาทำลายโลกของเรากันเถอะค่ะ เลือกคุณภาพก่อนปริมาณ คุณมีอำนาจกว่าที่คุณคิดนะคะ
สภาพแวดล้อมของโลกทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือก การใช้พลาสติกครั้งเดียวแล้วทิ้งมันง่ายและสะดวกมาก เพราะมันออกแบบมาให้เอาใจคนที่รักความสะดวกสบาย แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาล่ะ
ขอร้องนะคะ ลองสละความสะดวกสบายของคุณสักนิด และทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดจะทำ ใช้พลาสติกให้น้อยลงค่ะ และหันมาใส่ใจโลกของเราให้มากขึ้น โลกที่ลูกหลานของเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป สัตว์โลกที่น่ารัก ต้นไม้ ดอกไม้ที่สวยงาม อากาศสะอาดที่คุณไว้ใช้หายใจ ลองคิดดูสิคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้าไม่มีพวกเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะ เป็นมนุษย์ สัตว์ ต้นไม้ดอกไม้ หรืออากาศ เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน เราทุกคนอยู่บ้านหลังเดียวกัน เราทุกคนต้องดูแลกัน โลกของเรา บ้านของเรา เพราะเรามีโลกเพียงใบเดียวค่ะ
เพราะเรามีโลกเพียงใบเดียว